เอาวะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาวะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่า snipe เนี่ย top form มากๆนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่เล่น T2 เก็บเสียงไปนะครับก็มีหลายคนอยากให้เล่น snipe แบบทั้งคลิปใช่ไหมครับ คือนี่เพิ่งจะได้ LE Sport มาใหม่ด้วยโอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาปืนนี้มาโลดเล่นโคจรกันในเซิร์ฟดีกว่า <laughs> มาดูว่าจะยัง top form อยู่เหมือนเดิมไหม เฮ้ยแต่ปืนเนี้ยมันไม่เหมือน T2 นะครับผมบอกก่อน ว่ามันอาจจะนัดเดียวไม่ตายนะฮะ อ้าวปล่อยกราฟแบบนี้ ยศเพชรคือผมได้ LE Sport มาน่าจะเป็นจากการเปิดกล่องอะทุกคนแต่จำไม่ได้เป็นกล่องอะไรนะครับ อันแน่ เอาวะ วางก่อนวางก่อน วางเป็นการเรียกศัตรูนะครับ เพื่อระบุตำแหน่งที่ชัดเจนที่เราอยู่ <laughs> มาดูกันว่า จะยิงได้เหมือนที่ทูไหม เฮ้ย ผมว่าผมเห็นนะ ชัดเลย ตัวผีนะครับไม่ค่อยใหญ่บวกกับตัวผีเลย วิ่งเร็วมากเลย เฮ้ย มานี่แล้ว โอ้ เฮ้ยอันนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งปืนแรนะครับที่ ผมก็เปิดเล่นไปแล้ว <laughs> เมื่อก่อนนี่แรมากนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีกล่องอีสปอร์ตมาให้ลุ้นก็ มีสิทธิ์ที่จะครอบครองกันได้ละ โหเมื่อก่อนได้ยากมากครับปืนนี้ เอาวะยศเพชร LE Sport มาดูกันครับวันนี้ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหม อุ้ยไม่ตาย โหนัววะนัววะ สวยเพื่อน เข้ากลางไปแล้วเข้ากลาง ฮันแน่ จะมาหล่อยเหรอ <laughs> เอาวะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มาวะคือแบบขอให้เป็นสไตล์อะทุกคนช่วงนี้คือแบบมาหมดอะจริงๆ <laughs> เฮ้ย ด้วยพลังของยศเพชรนะครับ เอาวะ เกมตึงเกมตึง 3-3 แล้ว คือผมชอบปืนโอ้โหอีสปอร์ตมากอยู่แล้วนะครับ โดยโอ้โหเป็น LE Sport นี่ก็ ยิ่งตอบโจทย์เลย มันไม่ตายเลยนะครับผม โอ้โหฟังงานบ้านเล่นมาแล้ววะ พลังยศเพชร หลบได้ไงวะ โหคือถ้าผมเปิดเอฟเฟกต์แบบ สูงๆนะปืนนี้จะสวยมากนะครับ อยู่ไหนอะ เอาวะเอาวะ ขอแบบ ปิดจ็อบได้ปะ <laughs> โอ้โหคือวันนี้เอายศเพชรมาเล่นเนี่ยแบบ ไม่รู้ว่าจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับ ฟอร์มกำลังมาฟอร์มกำลังมาด้วย เอาวะ คิวรัวๆ คือเหตุผลที่ผมชอบมาเล่น snipe วาง bomb นะครับมันค่อนข้างตื่นเต้นนะ แล้วก็มีอะไรให้แบบให้ลุ้นอยู่ตลอดนะครับ <laughs> ยิ่งเอายศน้อยๆมาเล่นเนี่ยอย่างชอบเลย เฮ้ยค่อยๆเอไปแล้ว โอ้โหสวยเพื่อน อันแน่
Bomb has been planted.
ค่อนข้างแม่นยำพอสมควรนะปืนนี้ บ้านเราแน่นอน ไม่ตาย ไม่โดน เดี๋ยวครับไกลๆน่าจะวิ่งลงมาละ เฮ้ยนี่ผมยังไม่ตายเลยเนี่ย เอาวะ เฮ้ย เชดทน 10-0 <laughs> เอาวะพลังยศเพชรไว้ มากับ ID แบบนี้ทีไรนะครับมีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอด <laughs> เอาวะเอาวะเมื่อกี้ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันจบไวไปนะครับเพราะว่าเราเล่นห้องที่เริ่มไปหลายวินแล้วนะแต่มาดูห้องนี้ดีกว่า น่าจะยาวๆได้นะครับ เฮ้ยโหฟอร์มมาแบบนี้ต้องยิงยาวครับ เปิดปืนแรงมาแล้วด้วยนะฮะบอกเลย โอ้โหยาวหลุดเป็นที่เรียบร้อยครับ อุ้ย ไม่หันกลับมาเช็ค ฮุบ ไม่โดน โอ้โห มันจะเป็นครับ ที่ไหนวะ สวยแล้วครับผมเหลือเราคนเดียวแล้วนะฮะ นี่แหละ เป็นช่วงทดสอบ อาวุธที่แท้จริงนะครับ จังหวะ ซิทคอมแบบนี้ เฮ้ยตัวนี้เจ็บแล้วอุ้ยไม่โดน ตัวนี้โดนเราเป็นนัดหนึ่งนะครับ ไม่มาจะวางแล้วนะ <laughs> จะมาไหม ตัวยาวว่าเจ็บมากอะทุกคน
Bomb has been planted.
เอ้า เฮ้ยว่าผมฝั่งน้ำเงินนี่ว่าโอ้โหอะไรของเราวะเมื่อกี้ก็ กดหาบอมนะครับถึงว่าทำไมไม่มีบอม เบอร์ไปหมดแล้วอุ้ย บาเลตเหรอ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทำไมเล่นแบบยศดอกยศดาวผมยิงไม่ได้อย่างงี้วะ <laughs> อย่างชอบเลย
Bomb defused.
โอ้โห คือต้องเอา ID นี้มาเล่นบ่อยๆแล้วอะทุกคน มาวะมาวะ
All right, let's move out.
<laughs> ยิงถังนัดเดียวก็ไม่แตกนะครับ เล่นปืนนี้ต้องผมใส่หัวกระสุนตลอดนะครับ เพิ่ม damage นะ อุ้ย โอ้โห ความแม่นยำเป็นหนึ่ง เอ้ย ได้นะได้นะ ชูแวบ โอ้โห ไปอีก3คิวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักอยู่สินะ โอ้โห ไม่ตาย เฮ้ย เจอ Barrett เจอกับ Barrett ทีไรนี่ รู้สึกหยองอยู่เสมอเลยนะครับ โหจะมาย่องๆอย่างนี้ไม่ได้วะเรา มาขนาดนี้แล้ว เพื่อน ขวาบวะโอ้โหว่าแล้ว เฮ้ย เอาวะเอาวะขอแบบเดทศูนย์แบบตาที่แล้วได้ปะ เฮ้ยยังชอบวะ
All right, let's move out.
เฮ้ยฝั่งเรามี Barrett แล้วครับ Barrett Deluxe ด้วย เดี๋ยวนะครับตัวยศเหมือนตัวยศดอกผมจะมีนะ Barrett Deluxe สีเหลืองเนี่ย เฮ้ย เอาวะฝั่งนู้น อุ้ยเริ่มไม่ดันแล้วครับ ไม่ดันเราดันเลยแล้วกัน เฮ้ยโอ้โหผมไม่เห็นโอ้
Has been planted.
ลืมเช็คขวาวะทุกคนจบเลยโอ้โห ไม่ง่ายเว้ย
Okay, let's go.
เริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มตึง โดนนำแล้ววะทุกคน โดนพลังยศเพชรแล้ว โอ้โห ฝั่งนู้นเริ่มแคมป์บ้านแล้วนะครับ แบบนี้ ไม่ดีกับเราแน่ เอาดิเพื่อนเอา เฮ้ยบนบ้านตัว ไม่โดน โอ้โหตามหลังตามหลังมา มันจะเป็นโอ้โห สวยเพื่อนเอาวะไม่จบไม่ง่ายครับ เฮ้ยมันว่ะทุกคนแบบโอ้โหมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะฮะ
Okay, let's go.
โหยถ้ามี L เก็บเสียงนี้คงแบบ คงปั่นน่าดูทุกคน เปลี่ยนมุมมา บนบ้านแน่เลยเหมือนเดิมแน่เลยครับผมว่า เขาน่าจะแคมป์บ้านนะ เอาวะเพื่อนไปผมก็ไปครับ <laughs> แต่ด้วยจำนวนกระสุนของปืนนี้แล้วนะครับก็บอกเลยว่า เหมาะกับการแบบว่าชุลมุนอะ <laughs> 10 นัดยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเป็น L ธรรมดาจะมีแม็กเหมือนแม็กละ5 นัดเองนะ เฮ้ย นี่แหละกระบอกนี้แหละครับผมที่ผมต้องการเอ้ย โอ้โห เดี๋ยวไว้ต้องไปจัดกันบ้างครับปืนนี้ สถานการณ์บีบบังคับให้เราต้องเก็บไปใช้ <laughs> อุ๊ย โอ้โหว่าแล้วใครสะกิดมา สวยละเดี๋ยว อีลูก เอ้ยโอ้โหกลางอากาศ <laughs> เฮ้ยเอาว่าทุกคนคือแบบฟอร์มมาจริงว่า sniper เนี่ยคือแบบ ได้ทุก snipe จริงว่ะช่วงนี้ เอาเรื่อง4 คิวแล้วเอาไว้ คือเอาแบบยศเยอะๆมาเล่นยิงไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> ต้องเป็นยศเพชรจริงๆ พลังยศเพชรครับผมนี่ช่วง top form ด้วย โหถ้าปิดไม่ลงนี่ขึ้น 4-4 อาจจะงานหยาบนะครับ โอ้ยยาว โอ้โหได้ตัวหนึ่งเฮ้ยเข้าบีแล้วด้วยครับ โอ้โห ในบีตัวท้ายบาเลตด้วยนะฮะเอาเว้ยปิดไหม Immortal หรือเปล่า โอ้โห16 คิวเช็ดเค มาวะทุกคนพลังยศเพชรโอ้โห
Win.
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.